คือจ้าพูดตรงๆนะคะว่า จ้าไม่ได้ดูเลยคอมเมนต์เพราะจ้ารู้สึกว่าพอจ้าดูแล้วจ้าจะจิตตกและเดี๋ยวจ้าจะโกรธ พูดตรงๆนะคะแต่จ้าจะพูดแบบชัดเจนแล้วมีหลักฐานทั้งหมดนะคะเดี๋ยวจะเข้าประเด็นแล้วนะคะ ประเด็นที่คนคอมเมนต์ว่าไปงานด้วยกัน นะคะ ไหนวะไม่เข้ามาวะ นี่นะคะ ไหนวะ ขึ้นขึ้นอะไรอะไหนละ อ๋อมันไม่ขึ้นมันขึ้น งานงานงาน ไหนวะงานสามคนอะ
นี่ไง
นี่ไง ประเด็นคือมีคนบอกว่า พี่ท็อปก็พูดกับจ้านี่แหละว่ามันเกิดจากที่ว่าประเด็นไปงานด้วยกันสามเบอร์ มี ลำไย มีจ๊ะ มีตั๊กแตน สามเบอร์ที่อุทัย นะคะที่บ้านปั้นงามนะคะแล้วแล้วประเด็นคือคนบอกว่าวันนั้น จ๊ะ ไปเบียดคิวพี่แตนเพราะพี่แตนมีโพสต์มีคอมเมนต์นะคะกับเพื่อนสาวว่า เพื่อนสาวในวงการท่านหนึ่งนะคะว่าเพื่อนสาวในวงการท่านหนึ่งบอกว่า
แบบนี้แม่เขียนเรียกแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ่าแล้วเขาก็คอมเมนต์ตอบเพื่อนสาวเขาว่าระวังไปเจอมันขอขึ้นก่อนพอไม่ได้แล้วมันก็ด่านะจ๊ะเพื่อนนี่นะจ๊ะอันนี้คือเฟซที่พี่แตน คอมเมนต์เพื่อนนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อแสดงว่าเป็นเรื่องนี้ฟังนะคะถ้าเป็นเรื่องงานนี้ ย้อนไปวันนั้นคือวันที่แปดเมษายนหกหก ให้ดูลายเจ้าภาพนะคะความชัดเจนนะคะถ้าไหนที่จ๊ะพูดไม่จริงพี่โต้น้องได้เลยถ้าพี่ไม่อยากโต้โซเชียลพี่โต้หนูทางศาลได้เลยนะคะ ชัดเจนนะคะ
นี่ไงพี่แคปให้แล้ว
นี่
อ่ะ
เอาเลย
สอบเขาทักมา
นี่นี่ค่ะนี่นะคะเจ้าภาพทักมานะคะนี่เจ้าภาพทักนะคะเดี๋ยวจ๊ะจะอ่านให้ทุกคนฟังแล้วเดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวจ๊ะจะเอาเนี่ยที่เจ้าภาพทักมาเม้นไว้ด้วยทุกคนจะได้อ่านแบบชัดเจนนะคะเจ้าภาพทักมาคือวันที่หก เมษายนนะคะหกเมษายนทักมาว่าสอบถามค่ะ ถ้าเล่นกลางคืนถ้าเล่นกลางคืนวันที่แปดเมษายนมีคิวไหมคะทางเราตอบไปค่ะ นี่นะคะสีเขียว ไม่มีเลยพี่ฝนไม่ทัน แล้วผู้จัดการจ้าก็เลยโทรหาพี่ฝนเจ้าภาพนะคะ พี่ฝนก็เลยว่าอ๋องั้นให้เล่นกลางวันดูนะคะ วันที่แปดพี่เห็นไหมคะ มันอาจจะไม่ชัดนะคะวันที่แปดเมษาวันเกิดปู่เพิ่มอุทัยแสดงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทุกคนเห็นไหมคะ confirm นะคะ confirm นะคะ โอเคนะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ จ้าไปถึงประมาณสิบโมง ไปถึงปุ๊บ เจ้าภาพเดินมาบอกว่า ขอให้น้องลำไยขึ้นก่อนได้ไหม
ใช่เพราะน้องมีงานตอนเย็น
เพราะน้องมีงานสามงานเราก็เลยว่าได้พี่ให้น้องขึ้นก่อนเลย นะคะ พระสวดเสร็จสิบเอ็ดโมงคิวแรกสิบเอ็ดโมงครึ่งซึ่งคิวแรกคือจ๊ะค่ะ สิบเอ็ดโมงครึ่งเลิกเที่ยงครึ่งนี่นะคะ เห็นไหมคะทุกคนชัดเจนนะคะ เจ้าภาพเดินมาบอกเราว่า ให้น้องขึ้นก่อนได้ไหมน้องลำไยแล้วบอกได้พี่เพราะเดี๋ยวไอ้ลำไยมันไปเล่นงานบวชต่อแล้วก็มีมีสองงานที่ต่อ พอลำไยขึ้นเสร็จนักดนตรีเรากำลังจะขึ้นไปเซตต่อลำไย เป็นเรื่องเป็นราวค่ะ เป็นเรื่องเป็นราวแต่ไม่ได้มีการทะเลาะกันหลังเวทีหรืออะไรหรือจ๊ะก็ไม่ได้เจอพี่แตนเพราะว่าจ๊ะเนี่ยไม่ได้อยู่หลังเวทีจ๊ะอยู่ในบ้าน ในบ้านของเจ้าภาพ
ต้องบอกด้วยว่า ต้องบอกด้วยว่าวันนั้นเราไม่รู้ด้วยว่ามีตั๊กแตน
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้เลยนะคะ
ไม่รู้เลย รู้แค่ว่ามีลำไย
ฟังนะคะจ๊ะอยู่ในบ้านนะคะจ๊ะไม่ได้เจอพี่แตนเลยไม่เจอพี่แตนเลยแม้แต่นิดเดียวเห็นแค่ตอนบนเวที มารู้อีกทีอ่ะกำลังจะขึ้นจะขึ้นวงที่สองเจ้าภาพเดินมาบอกว่า พูดพูดคำนี้เลยได้ไหมคะว่าพี่แตนจะขึ้นก่อน เราก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้พี่แล้วหนูจะไปงานทันไหมวะเพราะหนูเล่นชลบุรีชลบุรีจะเล่นเที่ยงคืนจริงค่ะแต่วันนั้นแปดเมษาเป็นวันแรกที่จะร้องยังมีแดด ไปดูนะคะจะต้องไป sound check ค่ะ ต้องไป blocking แดนเซอร์ค่ะไปย้อนดูได้หมดเลยสิ่งไหนที่จะพูดไม่จริงที่รักเตรียมด่าจะได้เลย พอเจ้าภาพบอกว่าพี่เดินไปขอแล้วตั๊กแตนเขาจะขึ้นก่อนเราก็เลยบอกว่าอ๋อพี่โอเคงั้นพี่แตนขึ้นไปเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวอย่างนี้ถ้าพี่แตนเล่นชั่วโมงหนึ่งหนูก็หนูก็ต้องตัดเวลาของหนูออกแค่นั้นเองเราพูดแค่นี้จนเจ้าภาพอะสงสารเรานะและพูดบอกว่า จ๊ะเอางี้ก็แล้วกันจ๊ะนั่งกินไวน์เฉยๆก็ได้ไม่ต้องร้อง และเดี๋ยวกลับเลย อันนี้พูดเรื่องจริงนะคะ และวันนี้เจ้าภาพอะพูดกับพูดกับผู้จัดการจ๊ะเนี่ยว่าถ้ามันยังไม่จบเนี่ยเขาจะออกมาพูดเองว่าคิวแรกคือจ๊ะ ตัดปัญหานะคะ ตัดปัญหานะคะพี่เรื่องคิวนะคะชัดเจนนะคะจ๊ะไม่เคยแทรกคิวใครนะคะคิวจ๊ะคือ สิบเอ็ดโมงครึ่งถ้าจ๊ะจะแทรกจ๊ะต้องแทรกพระเท่านั้นแหละตอนนั้นนะเพราะว่าพระสวดถึง สิบเอ็ดโมง จะพูดตรงๆนะคะ พระสวดถึง สิบเอ็ดโมงคิวศิลปินคนแรกคือ สิบเอ็ดโมงครึ่งและคิวคนแรกที่เจ้าภาพเนี่ยคนจ่ายตังค์เนี่ยคิวคนแรกคือจ๊ะถ้าจะแซงกูแซงพระอย่างเดียวค่ะ จบนะคะ ประเด็นแรกประเด็นสอง โจเดี๋ยวเอาอันนี้มา
แดนเซอร์
แดนเซอร์
หลัง
อ่ะเอานี่ก่อนนี่ก่อนพี่แตนโพสต์ว่า กระเทยเนี่ยเชื่อนักร้องลูกลูกทุ่งคนนี้เพื่อนทำตัวเชี่ยๆไม่เคารพรุ่นพี่พี่ขาวันนั้นมีสามเบอร์มีลำไยมีหนูมีพี่หนูก็ไม่ได้เจอไอ้น้องลำไยลำไยก็ไม่ได้ไหว้หนูหนูก็ต้องโกรธน้องไหมไม่เลยนะ พี่เราไม่ได้เจอกันหนูไม่ได้เจอพี่วันนั้น แต่งานอื่นที่หนูเจอพี่หนูไหว้พี่ตลอด มีงานไหนที่หนูไม่ไหว้พี่และมีเมื่อไหร่ที่หนูด่าพี่ มีเมื่อไหร่ที่หนูด่าพี่ไม่มีนะคะพี่ นะคะ อ่ะประเด็นที่สอง แดนเซอร์ เรามาถึงชลบุรีประมาณเกือบหกโมง
เกือบหกโมง
เกือบหกโมง
ไปเลทนะ
late นะคะเพราะจริงๆต้อง sound check ประมาณห้าโมงเย็น ไปเช็คได้เลยนะคะตำนานชลนะคะ ไปเช็คได้เลยนะคะ มาถึงปุ๊บ อาน้ำอะ costume จ้าเดินมาบอกจ้าว่า แดนเซอร์พี่แตนเนี่ย ด่าแดนเซอร์จ้า ด่าอีมาร์ค จ้าเลยบอกขอดูหน่อยดูอ่ะโพสมามาโพสแรกเลยที่เห็นน่ะ จ้าเก็บหลักฐานไว้หมดนะคะทุกคนจ้าเก็บไว้หมดนะคะ และความเป็นลูกพี่ที่แบบ ที่เรานิ่งเราไม่ใช่ยอมนะคะแต่เรามีเหตุผลเราเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนี่โพสต์แรกที่ที่ทีมจะเห็น มึงคิดว่ามึงเป็นแดนเซอร์ศิลปินแล้วจะทำหน้ากวนส้นตีนใส่เด็กๆกูยังไงก็ได้หรออีกระเทยหัวทองกูอยากเจอมึงจังเลยตัวต่อตัวทักมาหน่อยคือมึงจะไม่คิดมีมิตรสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมอาชีพเลยหรอใช่ไหมอีสัตว์อันนี้คือทีมพี่แตนโพสต์ประมาณ ห้าโมงหกโมงประมาณนี้นะคะจะจำทำลายไม่ได้นะคะ เราก็เลยถามแดนเซอร์เรากระเทยหัวทองคืออีมาร์คแล้วเราถามว่ามึงไปมีเรื่องอะไรกับเขาอีมาร์คบอกไม่มีแม่ เราก็เลยเลื่อนอ่าน ทุกคนไปตามดูก็ได้นะคะเพราะพี่แตนก็บอกอยู่แล้วว่าโพสต์เมื่อเช้านี้พี่แตนก็บอกอยู่แล้วว่าต้นเหตุลองให้ไปดูที่เมษา เมษาพฤษภาที่ทีมพี่แตนโพสต์นะคะลองไปดูนะคะ เราก็ไปดูไปไปอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์เนี่ย ทีมแดนเซอร์พี่แตนบอกประมาณว่านะคะประมาณว่า อีมาร์กเนี่ยไปเบะปากใช่ปะ
เบะปาก
เบะปากแล้วอะไรอีก
เบะปากเบะปากกับอะไรทิ้งที่
เบะปากแล้วอะไร
ฮะ
แบบเบะ
ที่ทีมแดนเซอร์พี่แตนบอกอะ
เบะปากลอยหน้าลอยตาแบบใส่อะไรเงี้ยเบะปาก
ในคอมเมนต์อะ
ก็นั่นแหละแค่นั้นแหละ ที่เธอก็เล่นกันอะ
ประมาณว่า
เล่นกันสองคนน่ะ
ทีมแดนเซอร์จ้าเนี่ยไปเบะปากใส่ทีมแดนเซอร์เขา จ้าถามอีมาร์คถามทุกคนเนี่ยลูกน้องจ้าเนี่ยพวกมึงไปทำอย่างนั้นกับเขาจริงไหม
ไม่ได้ทำค่ะ
พวกนี้พูดกับจ้าคำเดียวว่าไม่ได้ทำ แต่จ้าพูดตามตรงเลยนะเราเป็นหัวหน้า จ้าไม่ได้ไปยืนจ้องแดนเซอร์จ้าว่ามึงเบะปากใครเรื่องอะไรเราไม่รู้จริงๆจ้าพูดจากใจเลยจ้าก็เลยพูดกับแดนเซอร์จ้าว่าห้ามตอบโต้ห้ามตอบโต้ห้ามทำอะไรเด็ดขาดห้ามด่าห้ามโพสต์ประชดประชันห้ามเด็ดขาด ถามได้เลยและที่รักไปย้อนดูได้เลยว่าทีมแดนเซอร์จ้าเนี่ยมีใครที่ไปคอมเมนต์ด่าเขาหรือว่าไปแชร์หรือว่าไปด่าเขามีไหมเพราะเราพูดว่าถ้าพวกมึงไม่ทำมึงต้องห้ามตอบโต้ จ้าพูดอย่างนี้ และจ้าคิดว่าคือมันเป็น feel ที่แบบว่า เราก็ไม่รู้ว่าลูกน้องเราทำหรือไม่ทำเราต้องอยู่ตรงกลางไงเพราะว่าการเป็นผู้นำของเรามีความรู้สึกว่าเราต้องมีเหตุและผล เพราะเราไม่ได้ไปดูว่ามึงทำไม่ทำเราไม่เห็น เราก็เลยบอกว่าพวกมึงห้ามเด็ดขาด จ้าเป็นคนที่เด็ดขาดมากที่แบบว่าถ้าลูกน้องทำ กูเชิญออกลูกน้องกูไม่ดีกูเชิญออกเองกูจัดการลูกน้องกูเอง แต่สิ่งที่เราได้กลับมาคืออะไรรู้ไหมคะ แดนพี่แตนแล้วก็พี่แตนเนี่ยโพสต์อยู่ประมาณกี่วันคุณ
สามวัน
ประมาณสองสามวันจ้าทำทำอะไรไม่ได้ปิดเสียงให้หมดนะคะทุกคน สิ่งที่จะได้กลับมาคือเขาโพสต์กันสนุกสนานจน แดนลำไยใครนะเฟิร์นน้องเฟิร์นปะเฟิร์นปะที่โทรหาแพลวนี่อะ เฟิร์นโทรหาแพลวนี่ว่า แพลวนี่ทะเลาะอะไรกับ กับ กับแดนพี่แตนหรือเปล่าแดนแดนจ้าเนี่ยทะเลาะอะไรกับแดนแดนพี่แตนหรือเปล่าทุกคนเนี่ยกระหน่ำมาที่แดนเราหมดเลยซึ่งแดนเรามีคำตอบเดียวคือไม่มีนะพี่ยังไม่เจออะไรกันเลย
ไม่แล้วประเด็นคนที่พี่เขาโพสต์อะพี่เขาไม่ได้มานะ
ซึ่ง คนที่โพสต์อ่ะคนแรกไม่ได้มาด้วยนะไม่ได้มางานด้วยนะคะ
เขาไม่ได้มานะ ไม่ได้มาในงานแล้วคือตอนกิ้งกับมาร์กเล่นกันก็คือเป็นเล่นกันเหมือน feel เพื่อนอะ
เพื่อนกันอะไร
เออเป็น feel เพื่อนอะแบบทำหน้าทำตามก็คือคุยกับเพื่อนอะ
อ่ะ อ่ะและประเด็นคือมันไม่จบแค่นั้นเพราะพี่แตนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ใช่ไหมอันไหนพี่แตนเข้าไปคอมเมนต์ว่าอะไร
ใช่ พร้อมตบพร้อมตบค่ะ
พี่แตนเข้าไปคอมเมนต์ว่าพร้อมตบค่ะ ซึ่งพวกเราเห็นหมดนะคะแต่เรานิ่งทุกคนไปย้อนดูไทม์ไลน์ได้เลยว่าพวกเรามีตอบโต้ไหมหรือพวกเรามีด่าหรือพวกเรามีอะไรไหม แล้วถามว่าทำไมจ้าไม่โทรเคลียร์กับพี่แตน ทุกคนฟังนะคะมันไม่ใช่เรื่องจ้ากับพี่แตนมันเป็นเรื่องแดนเซอร์กับแดนเซอร์ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์กันจริงหรือเปล่าและถ้ามีเหตุการณ์กันจริงแดนเซอร์อ่ะพูดเลยแดนเซอร์พี่ชาติเนี่ย แพลวนี่ก็รู้จักแพลวนี่เคยไปเต้นกับพี่ชาติไหม รู้จัก และคนที่โพสต์ก็คือพี่ชาติถ้าพี่ชาติรู้สึกว่าอีมาร์คมีปัญหาโทรหาแพลวนี่เจ้าว่าวงการแดนเซอร์มันก็ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่อ่ะมันแคบๆอ่ะมันโทรคุยกันได้ ไม่ใช่ไปโพสต์จนสนุกจนรู้สึกว่า คนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอ่ะโดนด่าเข้าใจปะ ผิดผ่านไปนะคะผ่านไปเรื่องแดนเซอร์ประเด็นแดนเซอร์คือเคลียร์นะคะเคลียร์ไหมคะเคลียร์แล้วเนาะว่ามันไม่ใช่เรื่องของจ๊ะอ่ะโพสต์ ประเด็นแดนเซอร์คือจบนะคะประเด็นต่อมาคือ อันนี้ค่ะที่เรามีความรู้สึกว่า อันไหนว่าคุณที่ อันไหนวะที่สิบสองมิถุนา นี่ค่ะ นี่ค่ะ สิบสองมิถุนา วันที่เกิดเรื่องคือวันที่แปดเมษายนนะคะวันที่มีงานนะคะ สิบสองมิถุนาค่ะพี่แตนโพสต์นะคะทุกคนเชื่อไหมว่าอันเนี้ยคนเนี่ยส่งมาให้จ๊ะว่าเป็นจ๊ะหรือเปล่าซึ่งจ๊ะยังไม่เคยทะเลาะกับพี่แตนเลยนะคะสิบสองมิถุนาพี่แตนโพสต์ว่าทำไมหรอพอวันนั้นกูตอแหลกับ ที่เป็นมุกมุกเดียวกับมึงตอแหลบ้างรับไม่ได้หรออีดอก ถึงได้เที่ยวไปเสี่ยมคนนั้นคนนี้ให้เกียรติกูคนที่เชื่อมึงก็ช่างปะไรกูไม่ถือหรอกถ้าเขาคนนั้นจะเกลียดกูเพราะแค่ฟังจากปากมึงอ่ะก็ช่างเขากูไม่เสียดายพอดีกูไม่ว่างพอที่จะเอาเวลาไปเสี่ยมใครวะต้องรีบวิ่งไปงานสองงานสามชลบุรีที่นักดนตรีบอกว่าเล่นสี่ห้าทุ่มอ่ะมึงคือประชดคือวันนั้นจะเล่นชลบุรีจริงแต่จะไม่ได้เล่นสี่ห้าทุ่มจะเล่นเที่ยงคืนแต่จะต้องไป sound check ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาคือห้าโมงเย็นนะคะ แน่จริงตบกับกูป้าทั้งพี่ทั้งน้องเลยก็คือทั้งจ๊ะแล้วก็พี่เป๊กนะคะ อยากเก่งแต่เห่าลับหลังเรื่องมันหลายวันมาแล้วกูไม่อยากพูดหรอกกลัวคนคอกลัวคอมันแห้งอะมึงอ่ะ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 หาสากกระเบือเบื่อเบื่อดีอีสะ พี่คะ ที่พี่บอกว่าพี่อยู่มายี่สิบปีอ่ะพี่ต้องมีความชัดเจน อันเนี้ยทุกคนอ่านแล้วมองว่าเป็นจ๊ะ ทุกคนอ่านแล้วมองว่าเป็นจ๊ะ จ๊ะไม่ได้รู้วันที่สิบสองมิถุนายนนะ
เพิ่งรู้เมื่อเช้า
จะจะเพิ่งมารู้เมื่อเช้าเพราะคนส่งหาจ๊ะหมดเลย ว่าพี่โพสถึงหนู หนูเลยงงว่าประเด็นเลยนะคะพี่แตน หนึ่งเรื่องคิวจ๊ะพูดไปแล้วจ๊ะคือคิวแรกแต่วันนั้นสรุปจ๊ะคือขึ้นขึ้นคิวสุดท้ายนะคะประเด็นคิวไม่น่าใช่ละ ประเด็นแดนเซอร์ก็ไม่น่าใช่เพราะทางเราเนี่ยไม่เคยมี ไม่เคยมีตอบโต้เลยใครที่เห็นว่าแดนเซอร์จะไปตอบโต้หรืออะไรยังไง ที่รักแคปมาเลยได้เดี๋ยวจ๊ะจะจัดการลูกน้องจ๊ะด้วย นะคะ แต่ประเด็นที่พี่พูดเนี่ยพี่บอกว่า หนูกับพี่สาวหนูเนี่ยไปเสี้ยมคนนู้นคนนี้ให้เกียรติพี่พี่หนูกับพี่ เราไม่ได้ทะเลาะกันหนูจะไปเสี้ยมคนอื่นว่ายังไงและคนที่พี่บอกว่าหนูไปเสี้ยมอ่ะพี่เอาคนนั้นมาเลยอย่าพูดคำว่าเขา เขาคือใคร คือใครเอาชื่อมาเลยพี่ นะคะ นะคะ ประเด็นประเด็นนี้ไม่มีนะคะพี่หนูไม่เคยพูดเรื่องพี่ ขนาดพี่อ่ะหนูปกติหนูติดตามพี่ในอินสตาแกรมจริงปะไอจีอ่ะแล้วพี่กดให้หนูเลิกติดตามอ่ะหนูยังไม่บอกใครเลยนี่หนูบอกตอนนี้พร้อมทุกคนเนี่ย
อู้
จริงปะพี่จริงปะ พี่พูดมาดิ ถ้าไหนที่มันไม่จริง พี่โต้มาเลยพี่จะโต้ผ่านโซเชียลหรือพี่จะไปโหนกระแสได้หมดได้หมดได้หมดหรือพี่จะ กระบวนการ ทางกฎหมายยินดีค่ะนะคะ ประเด็นประเด็นเรื่องพี่เป๊กกับจ๊ะ ไป นี่นะคะพี่นะคะเคลียร์นะคะพี่ พี่หาคนที่มาบอกพี่บอกชื่อมาเลยหลังบ้านได้ถ้าพี่ไม่อยากคุยกับหนูพี่ผ่านพี่ท็อปได้นะคะ
ไม่แล้ววันนั้นวันงานอะเราไม่ได้คุยกับเขาด้วยนะ เราคุยกับ organize
วันที่แปดวันงานวันที่แปดหนูก็ไม่เคยเจอพี่เลยพี่ต้องพูดเรื่องจริงนะคะพี่
ใช่เราคุยกับ organize ไม่ได้คุยกับเขาเลย
อ่ะ ผ่านไปเรื่องนั้นมาเรื่องเอม
อืม
พี่โพสต์ล่าสุดอะพี่รู้ไหมว่ามันได้รับผลกระทบ จะไม่เคยเจอ feel ที่ จะเป็นเพื่อนกับเอมมาเนี่ยเจ็ดปีอะ กูไม่เคยเห็นเพื่อนกูร้องไห้แบบนี้เลยเมื่อวานเนี่ยจ้าอยู่อ่างทอง อยู่ๆเพื่อนกูโทรมาร้องไห้โหมาก มันอึดอัด คนด่ามันแบบเหมือนมันไปทำอะไรอะทุกคนคนก็ด่าจ้าเหมือนกันนะด่าด่าแบบ ด่าแบบเหมือนเราเลวมากอะแต่ฉันทำอะไรแค่ภาพพวกฉันดูแรง คุณก็ด่าพวกเราแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ เอมเกี่ยวอะไรเอาแค่นี้ วันนั้นกระแสหลายคนบอกว่า วันนั้นศิลปินสามคนสามเบอร์ จ๊ะ ลำไย ตั๊กแตน เคลียร์กันได้แต่เอมเนี่ยแต่เอมเนี่ยรู้สึกไม่พอใจเพราะรอนาน ทุกคนฟังนะคะงานวันนั้นไม่มีเอม เอมไม่เคยเจอพี่ตั๊กแตน
หนูไม่เคยเจอพี่เลย หนูจะบอกในส่วนของหนูว่าหนูไม่เคยเจอพี่เลย แล้วก็งานวันนั้นที่ไปเล่นไม่มีหนู ไปยืนเบะปากก็ไม่ใช่หนู จะบอกว่าอีมาร์กหน้าเหมือนหนู อันนั้นมันได้ แต่ถ้าพี่ไปบอกว่า นึกออกปะถ้าบอกว่าหนูหน้าเหมือนอีจะอีมาร์กหน้าเหมือนหนูเนี่ยเข้าใจผิด แต่พี่ไปมีแชทลับจากไหน ถ้าบอกว่าในกลุ่มแดนเซอร์อ่ะพี่ไปพี่โพสต์ว่าพี่มีแชทลับ
เออ
กับการที่หนูคุยกับ กลุ่มแดนเซอร์ พี่หนูไม่ได้เป็นแดนเซอร์ แล้วหนูจะไปมีกลุ่มไหนแดนเซอร์หนูมีสองคนในวงตัวเองยังไม่เคยคุยกันในกลุ่มเลย แล้วหนูอยู่กับอีจ้ามาปีหนึ่งหนูยังไม่มีไลน์กลุ่มมาเลยถามว่าจริงไหม หนูไม่มีเลยหนูไม่เคยเจอพี่เลยด้วยหนูจะไปด่าพี่ทำไม วันนั้นที่เกิดเรื่อง พี่บอกว่า หนูโพสต์ว่ามันหมดยุคแล้วจะเป็นที่หนึ่งให้ได้เลยใช่ไหมพี่ไปดูหน้าเฟซหนูหนูด่าการเมืองทุกวัน
อันนี้เรื่องจริงนะคะ นี่เรื่องจริงนะคะ
หนูด่าทุกวันทุกวันจริง ๆ พี่จะมาโยงคนนั้นคนนี้มาเป็นอันนี้ไม่ได้ พี่รู้ไหมหนูโดนผลกระทบ หนูโดนด่า แล้วคนแชร์ออกไป คนแชร์ด่าหนูที่ อีเฮียนี่มาปากหมาอยู่แล้ว เมื่อไหร่มันจะดับสักที มันเป็นคนอย่างนี้ หนูโดนด่าทำไม
หนูจะบอกว่าการที่พี่โพสต์แบบนั้นอะผลกระทบอะมันมาตกอยู่พวกหนูอะ วันหนึ่งเต็มๆที่พวกหนูไม่ตอบโต้เลยนะ แต่ไม่ใช่หนูไม่รู้สึก หนูได้แค่พูดว่า ใครทำยังไงขอให้มันได้อย่างนั้น แค่นั้น หนูก็ยังยืนยันนะคะพี่ คนเราเกลียดกันต้องไม่ยุ่งกัน และต่อจากนี้ หนูก็จะไม่ยุ่งกับพี่เลย ต่อจากนี้หนูเจอพี่ชัดเจนนะคะหนูไม่ไหว้
อืม
เพราะเกลียดกัน
ต้องไม่ว่ากัน
ไม่ไหว้กันไม่ยุ่งกัน
แล้วไม่ต้องยุ่งแล้วไม่ต้องพูดไม่ต้องโพสต์
หลังจากนี้พี่จะโพสอะไรนะคะ ถ้าพี่รู้สึกว่าข้อไหนที่เป็นข้อโต้แย้งว่ามันไม่จริงอันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่พี่เอาละงัดหลักฐานมาเลยเลิกได้แล้วอีพวก โพสย่อโพสนู่นโพสนี่มันนั่นเลิก เลิกโพสย่อแล้วเลิกขายของเลิกค่ะ
เออ
เลิกค่ะพี่โพสจริงเลยค่ะพี่เพราะคนอื่นมาโดนผลกระทบพวกหนูไม่ได้ผิดหนูไม่เคยทะเลาะกับพี่ พี่บอกว่าหนูไปด่าพี่พี่หนูไปด่าพี่ หนูถามหน่อย เมื่อไหร่ใครมาบอก และที่ลูกลูกน้องพี่มาด่าลูกน้องหนูไม่ใช่หนูไม่เจ็บนะแต่หนูรู้สึกแค่ว่า เดี๋ยวมันจะเงียบ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ลูกน้องพี่โพสต์ด่าลูกน้องหนูสิ่งที่พี่โพสต์และกระทบหนูเจอกันยาวค่ะพี่ทะเลาะกันมันต้องยาวเลยพี่ โอเคนะพี่จบนะคะถ้าพี่ไม่จบ โต้มาเลยโต้มาโต้มาเอางี้พี่ไม่ต้องโต้ฝั่งพี่ฝั่งหนูไปเจอกันโหนกระแส เอาเจ้าภาพไปด้วย เอาอะไรไปอีกเอาใครไปอีกจะเอาใครอีกที่มันอยู่ในเหตุการณ์ มีอีกไหม เอาไปให้หมดนะคะจบนะคะพี่
คุณต้องบอกด้วยว่าเราไม่รู้หรอกว่าอาจจะภาคอาจจะไปบอกคุณว่ายังไงหรือออกกันไหนไปบอกคุณว่าไงแต่เวลาขึ้นของฉันคือเวลานั้น ย้ำกูไม่ได้แซงคิวใคร อย่าไปพูดว่ากูขอแซงคิวอย่าไปเม้นกันสนุกปาก
แล้วเลิกพูดอย่าสนุกอย่าเม้นสนุกปากจ้าไม่โอเคเลยนะคะจ้าเห็นหมดนะคะทุกคน
อืม
จ้าเห็นหมดนะคะว่า
ใน TikTok ด่าเกินด่ามันไม่ใช่เรื่องเลยอะ
คือจะพูดตรงๆนะสิ่งไหนที่เราทำกันผิดเนี่ยเรายอมรับ สิ่งไหนผิดยอมรับหมดเลยแต่สิ่งไหนที่ไม่ผิด จะพูดตรงๆนะคะ เราก็ต้องตอบโต้แต่เราเรื่องเลือกเลือกที่จะเงียบมาตั้งแต่แปดเมษาที่แดนเซอร์ฝั่งนั้นโพสต์ด่าแดนเซอร์เรา ฉันเงียบมาตลอดเพราะฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องของกูกับเขา เป็นเรื่องของแดนเซอร์เดี๋ยวมันก็เคลียร์กันเองอะแต่แดนเซอร์เราอย่าไปตอบโต้นะ เข้าใจปะแค่นั้นเลย แต่กลายเป็นว่าคุณมาด่าเราคุณแบบท้าตบกับเรา ฮะ ท้าตบไม่ต้องโพสต์ค่ะโทรค่ะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด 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 หกโทรค่ะพี่
เขามีเบอร์ค่าอยู่แล้ว
ตบกันไม่ต้อง ตบกันไม่ต้องมีโซเชียลอ่ะพี่ตบกันตบเสร็จแล้วจบเลยนั่น
เขามีเบอร์ค่าเขาค่าโทรหางานเขา
นะคะ นะคะพี่พี่อย่าโพสต์แรงที่แบบเออและประเด็นเลยนะ
โทรไปเลย
ติดคุก
พี่โพสต์อย่างเงี้ยพี่หมายความว่าไงวะ
ลงเหวเนี่ย
พี่หนูอยากรู้เลยนะ ระวังเหอะเพื่อนรักจะลากติดคุกด้วยนะจ๊ะ พี่หมายความว่าไงแล้วคนก็ไปตีความว่าเอาแล้วสรุปนักร้องลูกทุ่งคนนั้นก็ทำงานอะไร พี่หนูอาชีพนักร้องเหมือนพี่ ถ้าหนูติดคุกพี่ติดกับหนูเลย นักร้องทั้งประเทศติดคุกหมด โอเคไหมคะพี่
แล้วก็เธอทั้งประเทศมีกูคนเดียวที่ไม่กตัญญู จองห่องอยู่คนเดียว
คือพี่คะ
กูไม่มันคือมันเครียดนะเว้ยเมื่อวานทั้งวันคือมันเครียดทั้งวันจริงๆแล้วที่หนูต้องการพี่ไม่ต้องขอโทษหนูพี่ต้องขอโทษย่าหนูเพราะพี่ทำย่าหนูร้องไห้
พี่หนูพูดตรงๆนะสิ่งที่พี่ทำอ่ะหนูขึ้น story อ่ะว่า จะบอกตัวเองเสมอว่าใครทำไงขอให้ได้อย่างนั้นจะสาธุจริงๆนะเมื่อวานเนี่ย แค่นั้นนะคะ
เออมันอาจจะดูแบบตลกนะเว้ยแต่ว่าแบบไอ้เหี้ย
มันไม่ตลกหรอก
คือ คือด่ามากระเทยทั้งประเทศมีกูคนเดียวจริงอะ
พี่แล้วพี่ด่าแรงมากเลยนะพี่ลองไปย้อนนะคะ พี่ลองไปย้อนย้อนอ่านนะคะวันนี้ประมาณนี้นะคะมีใครอยากถามอะไรไหมพี่เป๊กอ่านได้ไหม
ไม่มีใครถามอะไร
ที่รักเคลียร์ไหมมีกี่มีมีอันอื่นอีกไหมคือประเด็นเลยนะคะเอมไม่เกี่ยวข้องเลยนะคะทุกคนเพราะเอมไม่ได้ไปงานนั้นด้วยนะคะไม่เกี่ยวข้องและเอมไม่ได้รับรู้อะไรเลยส่วนเรื่องที่เอม โพสต์ คือเรื่องการเมืองนะคะ
ส่วนเรื่อง
ไปดูหน้าหน้าเฟซเอมก็ได้ทุกวันนี้เอมก็โพสต์อยู่
ส่วนเรื่องคิวตามนั้นนะ
เรื่องคิวตามนั้นนะคะจะเปิดให้ดูแล้วเดี๋ยวจ้าจะเอาที่คุยกับเจ้าภาพเนี่ยเอ่อเม้นลงใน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 จบไลฟ์เนี่ยเม้นไว้ทุกคนจะได้อ่านชัดๆว่าเขาหาเราวันที่แปด
ตามนั้น
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่ง
ใช่
เล่นแค่หนึ่งชั่วโมง แต่สรุป จะเล่นบ่ายสามถามว่าเรากลับไหมเราโกรธไหมเราโพสต์ด่าไหมไม่ไม่จ้าไม่เคยโพสต์ด่าใครเลย
จบแล้วก็แล้วกันวันนั้น
จบแล้วแล้วกันแค่นั้นเรารู้สึกว่าเรา happy เจ้าภาพเรารักบ้านนี้จบแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างไอ้น้องลำไยอ่ะจะไปงานต่ออีกสองงานแล้วเฮ้ยขึ้นก่อนเลยขึ้นก่อนเลยเอาเลย จ้าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับน้อง แค่นั้นนะคะเคลียร์นะคะ
คือตอนนี้เราเป็นประเด็น คนอะโพสต์ถึงเราเยอะจริงอยู่พี่ถ้าพี่จะพูดว่าพี่ไม่ได้หมายถึงหนูเพราะพี่ไม่ได้เอ่ยชื่อ
เออ
แต่คนด่าหนูอะสองคนอะทั้งวันเต็มๆพี่สมมุติว่าเรื่องเนี้ยถ้ามันไม่ใช่หนูจริงๆพี่จะพี่จะทำยังไงอ่ะหนูอยากจะรู้แล้วหนูโดนด่าไปแล้วเนี่ยเป็นพันๆหมื่นๆคนเนี่ยพี่จะทำยังไงกับตรงนั้นที่หนูอยู่ดีหนูก็โดนด่าหนูยังไม่ได้ทำอะไรกันเลยอะ
พี่ควรจะปกป้องบ้าง แล้วพูดตรงๆนะพอเมื่อวานจ้าโพสต์ที่แบบว่าเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยที่จ้าโทรไปหานักข่าวพี่ท็อปอะว่า พี่หนูไม่ได้ทะเลาะกับพี่แตนนะพอพี่ท็อปโพสต์ว่าเออจ้าเคลียร์ประเด็นว่าไม่เคยทะเลาะกับตั๊กแตนแทนที่พี่จะโพสต์ว่าไม่ใช่จ้าพี่ก็กลับคุมเคยอีกอ๋อสรุปใช่สรุปใช่จริงๆแหละแค่นั้นอ่ะโอเคนะสรุปใช่หนูจะได้รู้ว่าอ๋อโอเคประเด็นเรื่องนี้ใช่ไหมเพราะพอเราไปไล่ไล่อ่านคอมเมนต์จ้าพูดตรงๆนะคะจ้าไม่อ่านคอมเมนต์เลยจ้าไม่อ่านเลยคอมเมนต์เพราะอะไรรู้ไหมที่จ้าไม่อ่านเพราะจ้ารู้สึกว่าเดี๋ยวจ้าจะเครียดและจ้าจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้จ้าอยากให้มันเงียบ เพราะมันไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าพอไปไล่อ่านคอมเมนต์จริงๆอ๋อเรื่องงานวันนั้นเหรอเรื่องขึ้นก่อนขึ้นหลังอะไรเหรอเอาแล้วสรุปกูไปแซงได้ไงเพราะกูขึ้นสุดท้ายเลยและคิวจริงๆกูต้องสิบเอ็ดโมงครึ่ง เข้าใจไหมคะที่รัก นะคะถ้าหนูก็มั่นใจแหละตอนนี้ทีมพี่ก็ดูกัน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 แหละตอนนี้พี่แตนก็ต้องดูอยู่นะคะอยากจะฟังความรู้สึก แดนเซอร์จ้าบ้างไหมว่าวันที่คุณด่าแดนเซอร์เราอะแดนเซอร์เรารู้สึกไงเอาไหม
ใช่ทั้งๆที่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เอาไหม มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะจ้าพูดตรงๆนะ จ้าไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดจริงหรือไม่จริงแต่แดนเซอร์จ้าและจ้าอยู่ในบ้าน วันนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะต้องถึงกับเอาเอากล้องวงจรปิดของงานมาเลยปะว่าจริงๆแล้วแดนเซอร์ใครอยู่ที่ไหน เอาไหมเอาถึงขั้นนั้นขั้นนั้นไหมเอาคลิปเสียงไหมเอาอะไรไหมจะเอาอะไรเอาได้หมดได้หมด ไม่ติด นะคะ ไม่ติด ตอนนี้หนูอยากได้หลักฐานคือหนึ่งแชทลับ ที่พี่บอกว่า เอมไปด่าพี่ในแชทลับพี่มีเอามาค่ะ อย่าลับมากจนหาไม่ได้เอามาค่ะหนึ่งนะคะสอง ที่พี่บอกว่าหนูกับพี่เป๊กพี่สาวหนูเนี่ยไปด่าพี่ยุแยงให้คนเกลียดพี่ เอามาค่ะ เอาคนนั้นมาเลยค่ะ แค่นั้นค่ะพี่แค่นั้นเลยสองอย่างที่หนูอยากได้นอกนั้นไม่เอาอะไรเลยนะคะ แค่นอกนั้นไม่เอาอะไรเลยเพราะว่าสองประเด็นนั้นเนาะที่พี่พยายามโพสต์อยู่บ่อยๆให้แบบให้เป็นเป็นประเด็นอะไรเงี้ยตอนแรกหนูว่าคิดมาตลอดว่า เออไม่ยุ่งเว้ยเออเดี๋ยวนี้เงียบเงียบไปเงียบไปเงียบไปเพราะกูไม่ได้ทะเลาะกับเขาแต่สรุปว่าพี่ก็อยากให้มันเป็นประเด็นอยากให้มีกระแสอยากให้มีแสงกัน ช่วยกันเออโปรโมทกันเนาะทีมวงการลูกทุ่งเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะพี่ยินดีนะคะอ่ะแดนเซอร์มาพูดกับเขาหน่อยไหมว่ามึงไงตัวต้นเหตุไปบอกเขาเลยว่ามึงรู้สึกยังไงที่
ไป ร่าเริงจัดไป
ที่อ่ะเนี่ยว่าที่แดนเซอร์เขา
สาวละสาวผู้ร่าเริง
ที่แดนเซอร์เขา
สวัสดีค่ะ
ที่แดนเซอร์เขาโพสโพสด่ามึงอ่ะมึงบอกไปเลยบอกความรู้สึกจริงๆไปเลยอ่ะ
รู้สึกอะไรรู้ไหม รู้สึกงงมากว่าแบบ เฮ้ย กูไปด่าเขาตอนไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย กูกับอีมาร์กหรอ อะไรอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ กูก็นั่งคุยอะไรกันปกติอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่รู้สึกอะไรเลย รู้สึกแค่งงเฉย
ไม่ก็บอกไปเลยวันนั้นเราคุยเรื่องรายการแบบบอกเขาว่าเอ้ยแดนเซอร์เขา
อ๋อ
ๆอ๋อ
ผิวดีอะไรเงี้ย
คุยผิวเรื่องนี้
อ๋อ
คุยไปเลยไม่ได้เป็น
เรื่องผิวว่าผิว
อ๋อ
ประเด็น
สวย
ถ้าถ้ามันเป็นประโยคนั้นนะ
เออ
ก็คือว่า อีมาร์กอะเขาสารแหน่ไง ตาไปมองไงว่าแบบหุยเขาขาวนะมึงอะไรอย่างเงี้ยเขาขาว แล้วนี่ก็แบบว่า กูก็ขาว กูก็สวย อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ
อารมณ์ feel เพื่อนเล่นกันอ่ะคุยเล่นกันเฉยๆแบบไม่ได้ไม่ได้แขวะเขาอะไรอย่างนี้
เออ เราเราเล่นกันอะไรประมาณเนี้ยไม่ได้แบบด่าอะไรเลยเออ แค่นั้น
อะไรที่เขาพูดด่ามึงอ่ะมึง
มึงรู้สึกยังไง
มึงมึงมึงโกรธมึงก็บอกเขาไปเลยไม่ต้องมานั่งงงโกรธคือโกรธเกลียดคือเกลียดกูเนี่ยเกลียด
ไม่
อ๋อ
เออกูก็เกลียดตอนเนี้ย
เออ มึงก็ต้องพูดดิ
เกลียดมากเลย
เออไม่ใช่แบบว่าพอมาพูดไม่พูดพูดเลยมีโอกาสพูดพูดเลย
ไม่ อ่ะตอนแรกอะมันงง แต่พอโพสต์โพสต์ไปแล้ว มันเห็นแล้วมันเยอะอะก็ไม่ชอบหรอก
เออไม่มีใครชอบหรอก
ไม่มีใครชอบหรอก เออ
จริงแล้วแม่งด่าตลอด
มันมาด่ากันโดยที่ไม่รู้อ่ะมีอะไรน่าจะถาม
เออ
ด่าโดยที่ไม่สืบเรื่องราวว่าแบบมันมาจากไหนอะไรอ่ะ
ใช่ แล้วประเด็นคือคนที่โพสต์อะก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อันนี้คืองงสุด งงมาก
นอยมัก
อีมาร์ค
เออ
นอย
อีดอก
คือวันนี้นะคะ
นั่งรถตู้กลับมานางซึมตลอดทางเลย
จะพูดตามตรงเลยนะคะจะพูดตามตรงเลยนะคะว่า จริงๆตัวต้นเรื่องเนี่ยคือกระเทยหัวทองนะคะ keyword เลยนะคะกระเทยหัวทองคืออีมาร์คอีมาร์ควันนี้ที่ไม่ได้มาไม่ใช่เลยเลยนะคะอีมาร์คคือ
อยู่ขอนแก่นไปงานบวชน้อง
อยู่ขอนแก่น และเราไม่เคยคิดจะตอบโต้อะไรเลยมันก็เลยไม่ได้มีการวางแผนมาก่อนอยู่แล้ววันนี้เป็นการวาระแห่งชาติอะเนี่ยที่รวมกันเนี่ยแทนที่จะได้พักจะได้หยุดไปหาพ่อหาแม่ก็ต้องมารวมกันเพราะว่าทุกอย่างมันมีหลักฐานแค่นั้นแค่นั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเคลียร์นะคะถ้าแดนเซอร์ฝั่งนั้นฟังแล้วรู้สึกว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
หนู ไม่ต้องโพสแล้วลูกโทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด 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 หกโทรนะคะโทรแล้วเอาพูดตรงๆนะคะ โทรอ่ะคุณนั่งได้แล้วไม่มีแล้วแล้วโทรนะคะแล้วบอกมาเลยว่าใครใครอะไรยังไงนะคะใครอะไรยังไงนะคะแล้วอยากจะเจอกัน เคลียร์กันยินดีค่ะนะคะไม่ได้อยากแบบว่าต้องมาตอบกันมีเรื่องกันมันไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นหลักนะคะ การที่เราเข้าใจผิดกันการที่เราไม่ชอบกัน ต้องไม่ยุ่งกันหนึ่งนะคะสองถ้าอยากยุ่งล่ะถ้าอยากยุ่งล่ะ ก็เคลียร์กัน เคลียร์กันแค่นั้นนะคะ
มันไม่ใช่มาแบบโพสต์แบบนี้อ่ะ
ไม่ใช่โพสต์แบบนี้คุณโพสต์แบบนี้คุณโพสต์ให้คนมาด่าเราทั้งประเทศซึ่งคนจ้าพูดตรงๆนะถามว่าจ้าโกรธคนที่ด่าจ้ากับเอมไหมจ้าพูดตรงๆเลยนะคะพูดตรงๆเลยนะคะโกรธโกรธนะคะแต่เราก็ต้องย้อนไปที่ต้นต้นเรื่องย้อนไปที่ต้นเรื่องนะคะว่า ย้อนไปที่ต้นเรื่องว่า สรุปใครอ่านก็ต้องเป็นจ้ากับเอม
อืม
ใครอ่านโอ้โหเร็วจริงๆว่ะ เฮี้ยว่ะ อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะเข้าใจไหมคะ ตอนแรกโกรธแต่พยายามเข้าใจแล้วจ้าจะไม่ฟ้องใดๆกับคนที่ที่ด่าเราจ้ายืนยันนะคะ
อ๋อมีคนมาคอมเมนต์ว่านางโพสต์ตั้งนานแล้วค่ะ อะไรวะเนี่ยนางโพสต์ตั้งนานแล้วค่ะ นางโพสต์เองตั้งนานแล้วค่ะ
สิบสอง โพสอะไรวะเป๊ก
ก็เหมือนโพสต์ว่าเราอะตั้งนานแล้ว
ก็สิบสองมิถุนาไง
ไม่คงโพสต์ตั้งแต่วันที่แปดแหละแต่พวกเราไม่รู้ตัว
เราไม่เคยรู้ตัวเลยสิบสองมิถุนาจ้าก็ไม่เคยรู้ตัวเลยจ้าพูดตรงๆนะคะเอางี้ก็แล้วกันนะคะ ก็ยังยืนยันนะคะว่า จ้าไม่ได้มีเรื่องกับพี่เนาะแต่วันนี้การไลฟ์ของจ้าเนี่ย